ชุดหน้าหน้ากากเพียวคาร์บอนนะฮะ ชุดถังคาร์บอน เพียวคาร์บอน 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 โอ้จะอะไรเยอะขนาดนี้คาร์บอน ไฟท้าย เอ็ม ดี ท่อ อาคา จี พี
ใช่
นะครับ มีอ่าบายพาสเนี่ย slip-on bypass full ท่อ full แสนกว่าไม่รู้เดาแสนกว่า ZX สิบ เป็นยังไงถึงได้ถึงได้เปลี่ยนเป็น S พันเนี่ยตรงนี้ก่อนนี่คือนี่คือ key สำคัญเข้าเลยแบบไม่ต้องอ้อมเลยอ่า
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Quiero tu golpe te damos duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้เจอกับผมเคโต้นะครับ แล้วก็เอสนะฮะสวัสดีครับเอสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เพื่อนกันนี่แหละ <laughs> ก็อย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีกันอย่างเป็นทางการสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะก็วันนี้เราจะมาเปิดตัวฉลามแก๊งติดมันตัวใหม่นะฮะตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งแซงฉลามทุกตัวขึ้นเป็นโนหนึ่งนี่ <laughs> วยศวยศไปก่อน เป็นฉลามตัวสี tricolor นะฮะของท่านเอสนะฮะนี่เพื่อนเราเองอยู่ในกลุ่มขี่ด้วยกันประจำซึ่งก่อนหน้านี้ขี่ ZX สิบนะล้อมาเชสสีทองก็ขายเปียวคันนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราเล่าเริ่มต้นตั้งแต่ขี่
สิบ ขายแอลคันนี้ครับ
ZX สิบ ก่อนนี่ ZX สิบ เป็นยังไงถึงได้ถึงได้เปลี่ยนเป็น S พันเนี่ยตรงนี้ก่อนนี่คือนี่คือ key สำคัญเข้าเลยแบบไม่ต้องอ้อมเลยอ่า
ไอชอบ S พันมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่างบงบยังไม่ถึงงบยังไม่ถึงก็เลยไปจับ
อ๋อ อ๋อ
ZX สิบ ก่อน
ตอนที่ตอนที่ท่านซื้อ ZX สิบ นี่ท่านมีชอบ S พันอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ใช่ครับ ZX สิบ ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่างบยังไม่ถึงณตอนนั้น
ชอบเหมือนกัน อ่าแต่ว่าชอบน้อยกว่า S พันแต่ในสภาพเอ่อเรียกว่าการเงินเรายังไม่ถึง
อ่าณตอนนั้น อ่ายังไม่ยังไม่ถึง
S พันเนาะ สมัยก่อนสองสามปีที่แล้วมันก็หลายตังค์อยู่เนี่ย
สมัยก่อนก็โอ้หกเจ็ดแสนใช่แพงนะ
อืมโอเค แล้วก็ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับท่าน
ได้มาห้าแสนหกครับ
ตัวนี้ได้มาห้าแสนหก
ห้าแสนหกพร้อมของแต่ง
ห้าแสนหกความของเก่งมากงี้เลย ท่านไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว
มาอย่างนี้เลยไม่ต้องทำอะไรครับห้าแสนหก
โอ้มี stand มาด้วยเอ้า stand มาเข้ามีสดๆเลยขึ้น stand กันเลยห้าแสนหก
ห้าแสนหกหมื่นบาท
อย่านั่งเบิ่งเลย
ท่านซื้อท่านซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย
นั่งฟังกูบ่วะ
ร้าน ที่แม็กครับแฟร์กะลัด
ร้านแม็กแพรกะหลัดอยู่ตรงบ้านเก่าเรานี่เองอ๋อเป็นศูนย์
แฟร์กะลัดตรงบ้านเก่าครับ บ้านจาก
service S พันของชลบุรี
ศูนย์เซอร์วิสเอสพัน โดยตรง
อ๋อ ก็แกก็ขายรถด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ZX สิบขายไปเท่าไหร่ท่าน
ขายไปสองแสนแปดครับ
สองแสนแปด
สองแสนแปดพร้อมล้อพร้อมท่อ
ล้อมาเชส
ล้อมาเช็ด
ท่อเอสซี
ท่อ เอสซี
ล้อกับท่อนี่น่าจะ
ประมาณห้า
สี่ห้าหมื่นมือสองนะอันนี้ตีราคามือสองณปัจจุบันนะครับในตลาดก็ห้าหมื่น
สี่ห้า สอง อ่า แล้วก็ครับ
เท่ากับว่าขายรถไปแค่สองสองแสนสาม
อ่าประมาณ
ราคาเท่ากับตัวหกร้อยห้าศูนย์อะไรนี่เนาะ
แต่ตอน
ใครได้ไปนี่คุ้มเลย
แต่ตอนซื้อมาประมาณซื้อมาสามแสนสี่
อ่า
อ่าขี่ไปหนึ่งปี
กี่ปีหนึ่ง
ขี่ปีหนึ่งเหลือสองแสนแปด
เหลือสองแสนแปดแต่งไป
แต่งแต่ง
สี่ห้าหมื่น ก็ ลงทุนไปสักแสนหนึ่งโอเคถือว่าเราได้ขี่รถ
ที่ความชอบ
อ่า โอเคเรามาเข้ารายละเอียดคันนี้เลยดีกว่า หลังจากเราพบทมาเยอะแล้วนะครับก็คันนี้ห้าแสนหกหมื่นบาทถ้วนได้มาสภาพนี้นะท่าน รีวิวคร่าวๆนะตัวนี้เริ่มจากข้างหน้าเอาข้างหน้าเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นบังโคลนหน้าคาร์บอน pure คาร์บอนนะฮะติดรถมานี่ติดรถมาทั้งหมดยังไม่ได้แต่งอะไร
นั่ง นั่งบ้าง
ชุดหน้าหน้ากาก pure คาร์บอนนะฮะตัวนี้ตัวนี้เป็นรถปีอะไรนะท่าน
ปีสิบเก้าครับ
ปีสิบเก้าเนี่ยฮะตัวนี้เป็น fairing แท้เดิมที่เป็นชิ้นเดียวอยู่นอกนั้น fairing คาร์บอนทั้งหมดนะฮะก็จะมาที่ชุดถัง คาร์บอน pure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  คาร์บอนโอ้จะอะไรเยอะขนาดนี้คาร์บอนไฟท้าย เอ็ม ดี คันนี้แต่งอะไรแต่งแท้แล้วก็ ท็อปด้วยนะฮะอะไรแท้แล้วก็เป็นอะไรตัวท็อปด้วยแล้วก็ตัวนี้เป็นท่อ อาคา จี พี
ใช่
นะครับมี อ่าบายพาสเนี่ย slip-on bypass full ท่อ full แสนกว่าไม่รู้เดาแสนกว่านะฮะอันนี้ชิวเมจิคอล คาร์บอนนะฮะแล้วก็ชิวอะคริลิกประหลอดสีม่วงตัวนี้เป็นประกายม่วงน้ำเงินนะฮะเวลาถ่ายรูปสวยมาก
ปลากายที่เขาทอดขายตามตลาดนัด
สวย อ๋ออันนี้ทอดมันประกายครับผมโอ้
<laughs>
พาม <laughs> โอเคนี่ล้อมาเช็ดนะครับมาดูใหม่นี่ ล้อมาเช็ด
มาเช็ดมาเช็ดที่นี่
มาเย็ดที่นี่เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
มาเช็ดซินี่ดิโธ่
ได้ได้ปั๊มปั๊มหลังด้วย
นี่ไง สีทองสวยๆแล้วก็ได้ปั๊มหลังด้วง เอช พี
อ่ะอ่าน่า
ด้วย เอช พี
อ่าตัวนี้เป็นด้วง
จะด้วงเฮพี
เอช พี นะฮะ
เกียร์ยง
แล้วก็เกียร์โยงไลเทค โอ้โหอะไรแต่งท็อปท็อปทั้งนั้น แล้วก็กาดแข้ง จี บี Racing นี่แล้วก็กันล้ม
อีโวเทค
Evotech นะครับกลาง
ติดหน้ากลางหลัง
หน้า หลัง Evotech
ปั๊มบน
แล้วก็รวมทั้ง Spoon Evotech ด้วย อ่ะเรามาปั๊มบน แน่เกลสปีดขาวคัดมือคัด
เกล
เกลสปีดขาวนะครับ
ได้น็อต
นิ่มๆเลย
น็อตไทเทอีก
น็อตไทเทเนียมทั้งคัน
น็อตไทเทเนียมทั้งคัน
คุ้ม
กระปุกแต่งลิโซมานะฮะ น็อตไทเทเนียมมาดูเรือนไม้นะเรือนไม้เท่าไหร่กันฮะคันนี้ห้าแสน เรือนไม้นะครับ เอ บี เอส Pro ไม่ร้อยสี่สิบสี่กิโล เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่นะ
แปดร้อยเจ็ดสิบสามเฮ้ย ไม่ใช่
แปดพัน
เจ้าไหนวะเนี่ย
อันนั้นทิป
ท่านไม่ใช่นี่
อีกอีกอีกนั่นแหละ
นี่
สองหนึ่งสามหกสอง
สองหมื่น
ไม่เพียง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสองกิโลเมตรเท่านั้น คาร์บอนครอบอาร์มบังโคลนหลังมีหมดครบชุด คันนี้ซื้อมา ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าซื้อความสำเร็จ นี่เลยเขาเรียกว่าซื้อความสำเร็จใช้เงินให้เป็นนะฮะไม่ต้องไปท่องยุทธภพ ซื้อนั่น ซื้อนี่แม่งใส่ไม่ถูกใส่ผิด
ทีเดียวจบเลย
ใส่ไม่ถูกทิ้งขายมือสองทีเดียวจบ
เอามาทำเองเอามาทำเอง
เอามาทำเองน่าจะหมดเยอะ
หมดเยอะกว่า
อ่า
กว่านี้
ถ้าเรามาทำเองอ่ะ นั่นแหละผมอย่างที่บอกอะท่องยุทธภพกว่าจะเข้านี่โน่นนี่นั่นต้องเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าเยอะแต่ตัวนี้แต่งลงตัวมาแล้วนะครับเพราะคันนี้ท่านซื้อเงินสดเลยใช่ไหมครับ สุดจริง
ซื้อเงินสดเลย
ๆ นี่คือท่านสุลต่านของเบตง เรียกว่าบังเอส <laughs> จริงๆท่านเอสเป็นคนจังหวัดไหนครับ
บางเอสเบตง
คนอุบลครับผม
คนอุบลราชธานี
คนอุบล
อำเภอไหนครับ
อำเภอวารินชำราบ
อำเภอวารินชำราบนะครับ ท่านมีเอสพันไตคัลเลอร์อย่างหล่อในประเทศไทยหนึ่งในใต้ล่านะฮะ
วาลิน วาลินทำลาบนะ
วารินชำราบ
วารินชำราบ
สาววารินต้องกินน้ำตาล
เอาอันนั้นจินตลา โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะห้าแสนหกพันบาท
หกหมื่น
<laughs>
ห้าแสนหกหมื่นบาททวน
ห้าแสนหกหมื่นบาท ตีราคาตรงนี้ ขายไหม
ยังยังไม่ขายครับผม
ยังไม่ขายยังไม่ขาย
สามแสนจ่ายสดตอนนี้
แล้วท่านมีแผนจะแต่งอะไรเพิ่มอีกไหมครับ เอาที่ว่าแผนไว้เฉยๆ
อ๋อ
ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรที่ว่ามองว่า
ที่เป็นก็น่าจะเป็น
เราอยากจะใส่เราอยากจะใส่
จานหน้า
เออนี่ก็พูดแรงไม่ได้นะครับ
อ่า
แฟนนั่งอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ย จานหน้าต้องเข้าแล้ว
น่าจะเป็นจานหน้า
จานหน้า อ่า
กับ
จานเบรกหน้า
หางปลาตั้งสู้ อ่าหางปลาตั้งสู้
หางปลา หางปลาตั้งโซ่
อืม
สองอย่างแล้วนะครับ สองอย่างแล้วนะครับ หน้าเริ่มตึงแล้วครับฝั่งนู้น <laughs> แฟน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 จานเอสนั่งอยู่อยู่นะฮะ อะไรอีกอะ น่าจะหมดแล้วแหละ
กระปุก อาจจะเป็นกระปุก
อ่า จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรก
มันเบรกหลัง
แล้วก็
อืมกระปุกไม่ได้ก็
อีก
ต้องเปลี่ยนปรับกระทุ้งเลยเหรอ
ต้องกระทุ้งแล้ว
อ๋อกระทุ้งหลัง
ไม่ขีดไม่ขีดไม่ขีด ต้องต้องใช้ไม่ขีด
กระทุ้งหลังไม่ฉีดตาพญานาค
กระทุ้งหลังไม่ขีด
แต่จริงๆจริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น
นะฮะ อ่า
ใช่
มันตอนเนี้ย
อยู่ที่อยู่ที่ชอบ
มันอยู่ที่ความชอบ
อะไรละอะไรหลักๆอะคือมันเต็มไปแล้วล่ะ
เต็มหมดแล้วครับ
มันเหลือจุกจิกนิดหน่อย
จิกที่ปะทะนิดๆหน่อยๆ
หางปลาอะไรอย่างเงี้ยแบบ จิกลิกจกหลอกเนาะภาษาบ้านเขาจิกลิกจกหลอกนี่นิดหน่อย
แมน นิดๆหน่อยๆ
ขี่เท่านี้ก็
เท่านี้ก็รอแล้วครับ
สุดแล้ว รอแล้ว
รอแล้ว
สียังสดๆเลย
แฟริ่งตรงนี้สดมาก
กิบมาก
กิฟมาก ตัวนี้ราคาเห็นเขาบอกว่า สองหมื่นสองหมื่นกว่าเนาะตัวเนี้ยชุดเนี้ยคู่หนึ่งสองหมื่นกว่า
กว่า คู่หนึ่ง
สองหมื่นกว่าเพราะผมเคยเบิก
แพงมาก
แพงมากอะไรที่พัน
แพงจริง แล้วก็ ท่านซื้อมาได้โซนสวิตอะไรหรือยังครับ
ยังครับ
อันนี้ขี่ได้กี่โลแล้วตัวเองขี่ได้กี่โลแล้วครับ
น่าจะประมาณ สองร้อยโล
สองร้อยโล
ประมาณเนี้ย
แต่ว่าแตะแต่ว่าแตะสองเก้าเก้าไปแล้วนะเฮ้ย
เพราะว่าเพิ่งได้มา ยังยังยังครับยังยัง
ยังยังยัง ร้อยยี่ไปก่อน
ร้อยยี่ไปก่อน
ช่วงนี้ วันไหนเมียไม่ขี่ก็สองเก้าเก้า
วันไหนเมียไม่ขี่ค่อยว่ากันอีกทีนึง
เฮ้ย โอ้คันนี้มีชื่อว่าอะไรท่าน
นี่เลยครับ ตามนี้เลย
แมงขี้นาค นี่
มันมันแปลว่าอะไร
มันแปลว่าอะไรท่าน
แมลง
แมลง
อ่ามันแม่งขี้หนักปลาเท่านะแม่ง
แมงขี้นาคโอ้ย
แม่แม่ง
เด็กหน่อยพวกแมงขี้นาค
อ่านั่นแหละประมาณนั้น
มันมันมีอีหลีป่ะ
มีมี
โตแมงขี้นาคมีอีหลีเด็ก
มันเป็นมันเป็นสัตว์ชนิดนึงอ่ะเออโต
อ๋อมัน
มันกินได้ไหม
น้อย กินไม่ได้กินไม่ได้ไม่ขี้หนักไม่ขี้สูตรนะ
อ๋อเข้าใจแล้วท่านแมงขี้สูตร
เออไม่ขี้สูตรไม่ขี้สูตรอ่า
ขี้สูตรขี้สูตรเข้าใจแล้ว
อะไรวะ แม่งอะไรวะ
แมงอะไรวะ
ที่มันอยู่ใต้ดินอ่ะมันทำขี้สูตรอ่ะ
เออนั่นน่ะ
อ่า
เดียวกันนะมั้ง
พอดีภาษาอีสานผมไม่ค่อยถนัดนะครับพวกนี้
อืม
มันพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะโธ่ เบ้าไปเนาะมาโธ่
ดูหน้าก็รู้แล้วไม่ใช่คนอีสานหรอก
หน้าตานี่ บ่หลุด
เวียดนาม
บ่หลุดแต่ แถวนี้เหรอผมอ่ะ คนขอนแก่นขอนแก่นครับผมผมขนคนขอนขอนแก่นเด้อ แล้วก็ ทุกอย่างมันมาเต็มแล้วนะท่านไฟหน้า
เต็ม
เต็มหมดแล้ว
เต็มเบิด
โอ้
จะมีสายเบรก
ให้ได้ให้ได้นั่ง
ซื้อมาไม่ต้องทำอะไร
ปลด
ให้ได้นั่งเป็นบุญด่างนี่เด้อ
เลย
สายเบรกปลดไว
อ่าใส่พุงใส่ปีกนิดๆหน่อย
อืม
โอ้ย
อย่าลืมอ่าฝาก X X สามไว้ในอ้อมอ้อมอกอ้อมใจ
คุณ
โฆษณาขายของโฆษณาขายกล้อง
มีขาย ตากล้องมีขายยาเหรอวะคลิปผมเหรอ
ค่าคอมเป็นไงพี่
อินเสิร์ต
ได้ไหม
ขนาดผมหน้าตาขี้ร้ายๆคอมมิดพันเข้าไปหล่อเฉยอ่ะคิดดูคิดดูเพื่อนๆคิดดูนี่ดิ ขี้ร้ายๆอย่างผมซื้อมาเอสพันถ้าเอสพันมายังขี่หล่อขนาดนี้คิดดู
ใช่
สงสัยสิได้ขายสิ
สงสัยสิเลยขายเศรษฐกิจหรอวะ <laughs> บักงูเหลี่ยมบลอดแถมมึง <laughs> ไม่ไม่ไม่เราไม่ขายนะครับเพราะว่าเราไม่เหมือนใครอยู่แล้วรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้วโอ้
เอ๊ะก็บอกแบบพูดแบบนี้แหละ
ขับรถเลยเหรอ
ผม
เออ
ผมก็พูดแบบนี้แหละ
รถเราเหรอ
โอ้
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
โอเคไหมปิดคลิปโอเคครับก็เป็นการรีวิวฉลามตัวใหม่ของแก๊งติดมันชลบุรีของเรานะครับฉลามโนหนึ่งให้เป็นโนหนึ่งเลยให้หัวเลยเป็นหัวเลยนะตอนนี้แต่ว่า ทำความเร็ว สองเก้าเก้าแน่นอนคันนี้คู่กับคันนั้น
อย่าลืม อย่าลืมบักงูดิน
กับปลาทูคัน
บักงูดินผม
ฮะ
บักงูดินผมตกตกไปแล้วตอนนี้
อ่าโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอบคุณจานเน็ตมากนะครับวันนี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญหล่อมากเอสพันของท่านนะครับขอให้ขับขี่ด้วยความปลอดภัยอย่าให้ใครแซงสองเก้าเก้าต้องมา
ครับ สองเก้าเก้าต้องมา
สู้แล้วนะครับโอเคครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้และเอ็ดขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ